ยินดีต้อนรับสู่การเรียนออนไลน์วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เรื่องอาชีพทางการเกษตร เนื้อหาในบทเรียนประกอบไปด้วย สาระสำคัญหรือความคิดรวบยอด ตัวชี้วัดจุดประสงค์การเรียนรู้ ประเภทของเกษตรกรรม อาชีพกสิกรรม อาชีพปศุสัตว์ อาชีพการประมง และอาชีพการป่าไม้ ประเภทของเกษตรกรรมแบ่งออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันนะคะ 1. กสิกรรม 2. ปศุสัตว์ 3. การประมง 4. การป่าไม้ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันทีละอาชีพนะคะว่าแต่ละอาชีพเป็นอย่างไร อาชีพแรกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกสิกรรมนะคะ กสิกรรมคืออะไรนะคะ กสิกรรมหมายถึงการเพาะปลูกพืช เช่น การทำนา การทำสวนผลไม้ การทำไร่ การปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินเป็นต้นนะคะ ต่อไปเรื่องที่ 2 ถ้าพูดถึงปศุสัตว์ ปศุสัตว์คืออะไร ปศุสัตว์ก็หมายถึงการประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์บนบก เช่น การทำฟาร์มปศุสัตว์ การทำฟาร์มโคนม การทำฟาร์มหมู การทำฟาร์มสัตว์ปีก การทำฟาร์มแกะเป็นต้น อาชีพที่ 3 เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประมงนะคะ ก็หมายถึงการประกอบอาชีพการเกษตรทางน้ำ เช่น การเลี้ยงสัตว์ หรือพืชน้ำ การจับสัตว์น้ำเป็นต้นนะคะ อาชีพสุดท้ายเป็นเรื่องของการป่าไม้นะคะ ก็หมายถึงการประกอบอาชีพเกี่ยวกับป่า เช่น การปลูกป่าไม้เศรษฐกิจ การนำผลผลิตจากป่ามาแปรรูป หลังจากนักเรียนดูคลิปวิดีโอ จบแล้วนะคะเราก็มาทำแบบฝึกหัดทบทวนกันนะคะวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียน เขียนอาชีพทางการเกษตรลงในช่องว่างที่คุณครู กำหนดให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาเรียนแล้วนะคะไว้เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ